สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้วิชาภาษาไทย อยากจะเล่านิทานแต่ว่าไม่รู้เวลาพอไหมขอเล่าสั้นๆนิดหนึ่งนะคะเด็กๆเรื่อง สุนัขกับเงา ที่ตลาดแห่งหนึ่งมีสุนัขตัวหนึ่งมันชอบไปขโมยก้อนเนื้อที่ในตลาด วันหนึ่ง พอหลังจากที่มันไปขโมยก้อนเนื้อมาได้หนึ่งก้อน มันก็เดินมาถึงสะพานแห่งหนึ่ง แล้วก็มันก็ยืนและมันเห็นเงาของมันที่อยู่ในน้ำ เห็นก้อนเนื้อที่คาบอยู่มันคิดว่าก้อนใหญ่กว่าในปากของมันมันก็เลย โยนก้อนเนื้อในปากของมันทิ้ง แล้วมันก็กระโดดลงไปเอาในน้ำ ในที่สุด มันก็จมน้ำตายเพราะ มันละโมบมันคิดว่าก้อนเนื้อที่เป็นเงาของมันเนี่ยเป็นเนื้อก้อนใหญ่ มันอยากได้เนื้อก้อนใหญ่กว่าในปากของมันมันก็เลยทิ้งในปากแล้วก็กระโดดลงไปในน้ำ ในที่สุดมันก็จมน้ำตาย อันนี้เป็นมีคตินิดๆนะคะเด็กๆถ้าเรามีสิ่งของอะไรอยู่แล้ว เราก็อย่าไปอยากได้ของของคนอื่นหรือว่า เราต้องพอใจในเช่นบางคนมีของเล่นอยู่แล้วเห็นของเพื่อนอยากได้อันนี้ไม่ได้นะคะเด็กๆอันนี้ครูสาวเล่าให้เด็กๆฟังเล็กๆน้อยๆนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้ก่อนอื่นขอทบทวน สระก่อนนะคะเด็กๆอันนี้เราต้องฝึกเด็กทุกครั้งที่เราสอนเพื่อให้เด็กได้อ่านตามได้คิดได้จำนะคะเด็กๆสระ เอา สระเอา สระเอีย สระเอีย สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระโอสระโอ สระอู สระ อูบางคนถามว่าทำไมครูสาวต้องให้เด็กอ่านทุกครั้งที่สอน ก็ฝึกเด็กในการจำนะคะผู้ปกครองแล้วก็เด็กจะได้จำฝึกพัฒนาด้านความคิดของเด็กด้วย ต่อไปพยัญชนะที่ครูสาวเตรียมมาวันนี้ลอลิงลอลิง ปอปลา ปอปลา ต่อไป มอ ม้า มอม้า ตัวอะไรคะเด็กๆกออะไรคะเด็กๆกอไก่ ต่อไป นอ เนน นอเนน ดูหยักสองทีเด็กๆดูนะคะที่มันหยักสองครั้งหรือสองทีก็คือ ตอปะตัก ตอปะตัก ต่อไปอะไรคะเด็กๆในบ้านวิ่งมั่วเลยตอนดึกๆกลางคืนเที่ยวหาของกิน นอหนู นอหนู ต่อไปชอเชอชอเชอ ฝอฝาฝอฝา อันนี้ที่ครูสาวให้อ่านทบทวนก็ ฝึกพัฒนาสมองด้านการอ่านของเด็กๆนะคะเด็กจะได้จำได้เราต้องฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆเด็กๆถึงจะจำได้เขียนได้นะคะ แล้วก็ทบทวนคำที่เรียนมาแล้ว เด็กๆจะได้ไม่ต้องเครียดเยอะนะคะเด็กๆดูจ้า บอ อา นอ บานบานไม้โทบาน บอ อา นอ บานบานไม้โทบาน ต่อไป วอ อาวอวาววาวไม้เอกวาว อันนี้ทบทวนให้เด็กๆอ่านนะคะเด็กๆจะได้จำได้ฝึกอ่านเรื่อยๆทุกวัน ขอ อา วอขาว ขาวไม้โทข้าว ต่อไป เด็กๆชอบนะคะอันนี้ตัวใหญ่ตานิดเดียวชอ อา งอ ช้างช้างไม้โทช้าง ต่อไป เด็กๆดูเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในนะคะเด็กๆปอ โอ ดอ ปอด บอ โอ ดอปอด ต่อไปค่ะ ปอ โอ กอ บอกอีกครั้งค่ะ ปอ โอ กอ ปอก ต่อไป ซอ โอ งอ ซอง ซอ โอ งอ ซอง ต่อไป อันนี้ที่เราอยู่อาศัยกันนะคะเด็กๆลอโอกอโลกลอโอกอโลก อันนี้ทบทวนให้เด็กอ่านเป็นการฝึกย้ำการอ่านของเด็กๆนะคะเด็กๆตออุโมตุมตุมไม้เอกตุ่ม ตออุโมตุมตุมไม้เอกตุ่ม บ้านเราบางคนก็เรียกว่าโอ่งนะคะเด็กๆก็คือโอ่งที่เราใส่น้ำสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้น่าจะไม่มีเลยนะคะ หอลออุโมหลุม หอลออุโมหลุม ต่อไป หอ มออุนอหมุน หอมออุนอหมุน ต่อไปคำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆหอยออุดอหยุด หอยออุดอหยุด อันนี้ก็คือทบทวนการอ่านของเด็กๆวันนี้ครูสาวมีงานให้เด็กๆทำค่ะ เด็กๆไปหยิบหนังสือคัดไทยเล่มสีฟ้ามาเลยนะคะเด็กๆช่วงนี้ครูสาวจะฝึก กล้ามเนื้อมือของเด็กๆในการเขียนก่อนนะคะผ่อนคลาย ให้เด็กๆเขียนหน้าที่ 4เด็กๆดูนะคะวันนี้หน้าเดียวเหมือนเดิม ฝึกเขียนหน้าที่ 4ใครเขียนเสร็จแล้วก็ทยอยส่งมา ในไลน์กลุ่มอนุบาล 2ของเรานะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยสวัสดีค่ะเด็กๆ